ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้าทีมงานสมบัติการไฟฟ้า ขอให้ทุกๆพระองค์จงทรงพระเจริญ เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นบทเพลงแรกบทเพลงสรรเสริญพระบารมี ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตามด้วยบทเพลงลมเกล้าเป่าไทย ทุกครั้งทุกคราวทุกงานกันไปเมื่อทีมงานของเราได้เริ่มรับใช้เสียงเพลงที่ไหนก็แล้วแต่ บทเพลงแรกจะต้องเป็นบทเพลงสรรเสริญพระบารมี ครับสำหรับวันนี้พี่น้องต้องบอกว่าชาวหมู่ที่สาม ของตำบลต้นตาล ที่ได้ยินได้ฟังทางด้านเสียงเพลงที่เราได้เสียงตรงนี้เป็นสื่อกลางทางด้านเจ้าภาพ ซึ่งทางด้าน อาเหลียว ซึ่งได้บวชหลานชาย ก็ได้จัดงานจัดการตรงนี้ขึ้นมา เพื่อ ให้กับทางด้านพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงที่ได้รับการบอกกล่าว จะได้เดินทางมาร่วมกันในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ซึ่งทางด้านทีมงานของเรานั้นก็เริ่มที่จะใช้เสียงกันในวันนี้ เพื่อเป็นสื่อกลางทางด้านบ้านเจ้าภาพ พิธีการของเราก็จะหนักแน่นกันในวันพรุ่งนี้ ที่เราจะได้ไปรับเจ้าหน้าอย่างสถานที่วัดสองพี่น้องพระอารามหลวง เสร็จแล้ว เราจะได้นำทางด้านเจ้าหน้ามาประกอบพิธีการอาบน้ำแล้วก็จะได้ทำพิธีการเทศสอนเจ้าหน้ากันในพิธีการต่อไป แล้วก็ในวันที่หก ในตอนเช้า เราก็จะได้เตรียมพร้อมนำทางด้านเจ้าหน้า ไปทำการสมบัติอย่างนครศรีมาวัดสองพี่น้องพระอารามหลวงของเรา นะครับนี่ก็คือทางด้านพิธีการ ที่ทางด้านเจ้าภาพของเราได้จัดงานสมบัติให้กับทางด้านลูกชายหรือว่าอาเหลียวได้จัดงานให้กับทางด้านหลานชาย ก็ได้เดินทางไปบอกกับบรรดาพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล จะได้เดินทางมาร่วมกันในงานบุญงานบวชในงานนี้เสียงเพลงเป็นสื่อกลางให้กับทางด้านเจ้าภาพเสียงตรงนี้ก็คงจะได้ยินกับบรรดาพี่น้องหลากหลายสถานที่ด้วยกันพร้อมกับทางด้านแม่ครัวที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันในงานของเรา ทางด้านทีมงานของเราคงจะมอบเสียงเพลง นะครับให้กับทางด้านบ้านเจ้าภาพเป็นบทเพลงเกี่ยวกับงานอุปสมบทบ้างบทเพลงไทยลูกทุ่งบ้าง เราก็จะหนักแน่นเกี่ยวกับงานอุปสมบทกันแล้วกัน ก่อนที่เราจะฟังบทเพลงอื่นเราขอมอบเสียงเพลงที่จะให้กับบรรดาพี่น้อง